ใบพันมีใบเศร้าปะ มีใบเศร้าจังใบปะ
มีมี
สองใบสอง สองใบมันฝากเสื้อสองใบเนาะ พอแล้ว ให้ลูกแม่ให้ลูกแม่ ให้ลูกแม่ส่วนตัวได้ส่วนตัว ถือถือถือแม่ เอาไปน้ำแหน่ทุเรียนนะ ไปเสี่ยงไปถ่ายวิดีโอ
เอ้ากูถ่ายวิกูถ่ายวิดีโอตัวเมื่อกี้นี่
ถ่ายถ่ายวิดีโอตามมา ถ่ายวิดีโอมา ไปเสี่ยงมา
กูมุงเลยเนี่ย
แต่ก่อนไม่มีนะแต่ก่อนไม่มีไม่มีอะไรเลย
ทุกวันนี้ก็ไม่มีเหมือนกัน เดินมันนี้ไม่ได้เนาะ ใต้ดิน
ไปเที่ยวมาบ่ได้บ่เงินหันบ่เงินผีไปใส่ดอก
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ วันเสาร์วันเสาร์ นี่ไงหนึ่งหนึ่งหนึ่งหก
ไม่ต้อง นุ้ยนุ้ย อยากจะไปเมืองลาว
ว่ามันได้กูดึง
บ้านญี่ปุ่นป่ะ
สะพานญี่ปุ่นลาวญี่ปุ่น
นี่นี่นี่บ้านบ้านคนนั่นผมเป็นพังนั่นน่ะบางหน่วย บ้านน่ะบ้านคนนั่นน่ะ บ้านเพื่อนดาวกันได้น่ะ
เชียงดาว
อืม กาแฟดาวอ่ะดาวข้างผมเป็นจริงหรอบอกคุณมือนี่
ยัง
ลมละลายหรอบอก
ยัง
อันนู้นเป็นคาสิโน่ก่อนหรือเป็นยัง
โรงแรมโรงแรม
เรียม
อันนี้บ้านคนอันนี้โรงแรม
นี่บ้านคนเนี่ยบ้านอยู่สามคนเนี่ยเนี่ยหลังนี้ไงนี่
อยู่กัน อยู่กันพ่อแม่ลูก
อยู่สามคนเนี่ย
ปากเซ่ก็สวรรค์เขตใหญ่กันนะ
เฮ้ยอันนี้อันนี้เมืองอันดับอันดับสองของประเทศเลยเนี่ยเมืองปากเซียเนี่ย
ว่า ว่าถ้าว่าถ้าว่าเรื่องเรือที่สวรรณเขตใหญ่กว่าถ้าว่าเรื่องความเจริญ
อ๋อความเจริญความเจริญเมืองเป็นเมืองรองจากเมืองจันทน์แค่นั้นเนี่ย
ว่าเรื่องความเจริญเนี่ยปากเซ่
ปากเซียเนี่ย มันคล้ายๆกันบ้านเท่ากับเชียงใหม่อ่ะเอาไงเลยอันดับสองของประเทศอ่ะ เชียงใหม่ชลบุรีกูละเอา เรื่องดาวกันได้
จะเป็นดาวกันไหนดาวจะซื้อกันไหน มันหาแค่กูตกไปเนาะ สิสิสิบ่ย่างหรือเปล่าโอ้ยนะ
ไม่แรงมากกูเมื่อกี้ฮะยิ้มของมันมันเหนื่อยออกไปเลยมา
แคลไปกินด้วย
แล้วเรือเออเขาเรือออกไปเลย
คิวเลยก่อนเคหน่อยเคใหญ่พญาแคล
พญาแข พญาแขกูเคยเห็นอยู่เสียบปลอพญาแขขอเท่าละร้อยสองร้อยพญาแข
เดี๋ยวนี่แหละซุ้มแคใหญ่ก็จะเป็นพญาแคนี่แหละ แล้วเราก็สืบสานกันนะแคใหญ่ พญาแคติดจาน
แล้วมาต้องเอารถเก๋งรถคันนี้กูบ่มั่นใจ ผู้
อยากจะไปเมืองลาว โอ้ย บะเยอะบะย่าเยย
มาแบบนี้เอาเลี่ยงควายอีก
แฟนจิบสบายดี แฟนจิบดี
เคนชิปเคนชิป
แฟนจิบ
คิ้ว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 เรียบร้อยแล้วครับคิ้วคิ้ว
ทำ story กันทำ story กันนะ
คิ้ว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  นี่นู่นนู่นกำลังวิ่งอยู่เพื่อนมัน
อ่ามันที่คนละคันกันแล้วก็มันนอนอยู่ในจักร